สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับเนาะสวัสดีวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วครับเด้อสิบเก้าเมษายนครับผมวันนี้สิพามาเบิ่งดอกเชอรี่งามๆครับพี่น้อง ดอกเชอรี่สวยๆครับผมกำลังออกดอกครับพี่น้องเด้อใกล้แล้วครับใกล้ออกหมากแล้ว ดอกเชอรี่งามๆนะครับเด้ออันนี้เป็นเชอรี่พันธุ์สีชมพูครับผมสีม่วงครับผม หอมหวานครับพี่น้อง อีกสองเดือนก็ได้เก็บแล้วครับ สวยงามนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ พี่น้องยาวไปพุ่นแล้วครับกำลังออกดอกขาวครับผม ขาวคือหิมะเลยครับพี่น้อง และนี่ก็เวลาบ่ายสามนะครับเนาะประเทศอิสราเอลครับผม ติดเบิดทุกหมากเลยครับพี่น้อง ติดเบิดทุกหมากครับผม ติดทุกผลครับ มีจักดอกติดเท่านั้นก็เป็นพุ่มเป็นพวงเวลาเป็นหมากนะครับเนาะ ผมขาวหมดแล้วครับ พี่น้องเขาเห็นครับผม ปีต่อปีแป๊บเดียวครับ แป๊บแป๊บครับบุตรเมืองดอกคูณก็ลงไปช่วงที่มันเป็นหมากแล้วอันนี้ ช่วงมันเป็นดอกนะครับเนาะ สวยงามครับผม ดอกสวยงามมากครับ นี่นะครับพี่น้อง พี่น้องเขาได้เบิ่งกันครับผมพี่น้องชาว YouTube ก็บ่ค่อยได้มีเวลาลงเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ผมบ่สบายครับผม สบายแล้วก็บ่ได้มีเวลาถ่ายทำช่วงนี้งานหลายครับ งานไอ้พ่นยาครับผม ฮอร์โมน พี่น้องเฮาทางเมืองไทยก็ ป้องกันดีๆเด้อครับเด้อออกไปไสมาไสช่วงนี้ก็ โควิดระบาดแรงครับพี่น้อง สู้ๆกันไปเด้อครับเด้อตามโควิดซาครับผม ผมอีกสี่เดือนผมก็สิได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้องกลับไปก็สิได้ไปกักตัวอีก สิบสี่มื้อ พี่น้องหอมเด้อครับพี่น้องเด้อมีไก่หอมครับผม หอมขนาดเลยครับ งามเลยครับเป็นพุ่มเป็นพวง มีเท่าไรติดเท่านั้นครับผม มีจักดอกก็ติดทุกดอกครับ เวลามันออกหมากช่วงที่มันออกหมากอะสวยงามครับ มีพันธุ์เหลืองพันธุ์สีชมพูพันธุ์สีม่วงนะครับเด้อ ครับผม ทำงานพ่นยาครับผมเพิ่งมีเวลาครับ มีเวลาถ่ายพี่น้องเราเบิ่ง นี่ก็ปีต่อปีครับผม แป๊บแป๊บแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ได้เก็บหมากเก็บผลผลิต เมืองดอกคูณก็ถ่ายลงไปบ่ทันได้โดนครับ เก็บหมากแล้วครับจักหน่อยก็ได้เก็บหมากแล้วครับพี่น้อง ครับ เป็นดอกบักเชอรี่นะครับเด้อ ช่วงติดผลก็มีนะครับเด้อไปเบิ่งย้อนหลังครับผม พี่น้องเฮาผู้ใดทันได้เคยเห็นครับหมากหมากเชอรี่ ที่มันติดผลแล้วครับ มีหลายสีเด้อครับพี่น้องเด้อ หอมหวานครับผม เป็นกำลังใจพี่น้องเฮาทางเมืองไทยนะครับเด้อ ใส่มาใส่ก็ดูแลสุขภาพกันครับ อันนี้เป็นพันธุ์ส้มนะครับเด้อพี่น้อง เป็นเชอรี่พันธุ์ส้มครับผมส่วนมากอยู่ประเทศไทยเฮาหลายเลยครับ เสียไปใส่ไอศครีมครับผม มันเสียไปใส่ไอศครีมเวลาเฮาไปซื้อนำห้างนำหยังเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกก้านยาวๆนะครับพี่น้อง เชอรี่ก้านยาว ส้มครับผม ส้มตาบอดพุ่นละครับ <laughs> ใส่ผึ้งนะครับเด้อใส่ผึ้งผสมเกสรครับผม ผึ้งเลี้ยงสิบ่ฮ้ายเด้อครับเด้อบ่ค่อยฮ้ายปานใดครับผม เขาสิมีหน้าที่ผสมเกสรครับ ใกล้ถึงเวลาออกดอกจั่งซี้ก็สิเอาผึ้งมาปล่อยครับผม ครับไปพุ่นล่ะพี่น้องงามนะครับเด้อ ส่วน ครับผมเมืองดอกคูณก็ขอลาคลิปส่ำนี้ครับผมพี่น้องเฮาพ้นจากโควิดเด้อครับเด้อ ครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้เบิ่งใหม่ครับบ๊ายบายครับผม